จีนแสดงแสนยานุภาพต่อญี่ปุ่น เครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินรบของจีนและรัสเซียกว่า สิบ ลำ บินใกล้เกาะทางใต้ของญี่ปุ่นเมื่อวันอังคาร มีรายงานว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้ ขณะที่เครื่องบินของจีนบรรทุกขีปนาวุธได้ ทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ได้ส่งเครื่องบินรบสกัดกั้นเครื่องบินรบของจีนและรัสเซีย ซึ่งรุกล้ำเข้ามาในเขตป้องกันภัยทางอากาศของเกาหลีใต้ด้วย จีนและรัสเซียได้บินร่วมกันใกล้ญี่ปุ่นทุกปีในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา แต่ในครั้งนี้เครื่องบินบางลำบินเข้าใกล้เกาะหลักของญี่ปุ่นมากขึ้น หลังจากบินผ่านทางใต้ของโอกินาวา การซ้อมรบกินเวลา แปด ชั่วโมง ญี่ปุ่นกล่าวว่าการลาดตระเวนครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของชาติ
両国による。
การบินเครื่องบินทิ้งระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าร่วมกันของทั้งสองประเทศบ่งชี้ถึงการขยายและเพิ่มความเข้มข้นของกิจกรรมรอบประเทศของเรา และเราไม่อาจมองเป็นอย่างอื่นได้นอกจากเป็นการแสดงแสนยานุภาพต่อญี่ปุ่น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วัน หลังจากเครื่องบินรบของจีนล็อกเรดาร์ใส่เครื่องบินรบของญี่ปุ่น นับเป็นการกระทำที่ยั่วยุ เนื่องจากอาจเป็นขั้นตอนก่อนการยิงอาวุธ
中国側に対しては。
ฝ่ายจีนได้ทำการล็อกเป้าเรดาร์เป็นระยะระยะ เป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาที เราจะยังคงเรียกร้องอย่างหนักแน่นให้ฝ่ายจีนป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำที่เป็นอันตรายเช่นนี้ขึ้นอีก